คนเมืองหนาวอีสานอินดี้ Channel ครับ ครับวันนี้เดี๋ยวผมจะพามาดูไอ้รถอัดก้อนใบตัวนี้ มันเป็นใบอ้อยนะครับ ก้อนใบอ้อยที่อยู่ข้างหลังของผม ตอนนี้ผมก็อยู่เขตเมืองเลยนะครับ เขตเมืองเลย นะครับ เรามาพอดีผ่านมาเจอรถกำลังทำงานพอดีเราไปกันเลยครับ ผมก็อยากจะรู้เหมือนกันว่ามันอัดยังไง เป็นก้อนอย่างดีเลยครับ เดี๋ยวเราไปพิจารณาก่อนก้อนอ้อยอยู่ข้างหลังผมไป โอ้ครับ ทุกคน เนี่ย มันมีเชือกด้วยครับ ผมก็ไม่เคยดูสักทีเนี่ย มันมีเชือกให้ด้วย ถึงว่า ไอเราเข้าใจว่ามันเป็นแค่ก้อนใบแล้วม้วนใส่กัน เอ้ครับ มันถึงว่ามันอยู่เนาะ มันเป็นเศษใบอ้อยนะครับ ที่เขาตัดแล้ว แปลงนี้น่าจะเป็นรถเกี่ยว รถตัดอ้อยนะ แล้วมันเป็นก้อนใบที่กองอยู่พื้น แล้วมันก็จะมีรถไถลากเนี่ยก่อนว่าเขาทำงานยังไงเนี่ย ที่เขากำลังน่าจะเจ้าเดียวกันไหมโอ้โหมันดูดใบเข้าเลย โอ้ มันวิ่งไวขนาดนี้เลย ปาโต โอ้มันวิ่งไวขนาดนั้นเลยเลยครับ อันนี้ใหม่ๆครับสดๆเดี๋ยวพาไปดูก้อนนี้ เรามาดูก้อนนี้กัน นี่ แน่นไหม มันแน่นดีนะครับยังอุ่นๆเหมือนกันเนาะ ว้าว นี่ครับดูความละเอียดของไอการมันอัดเข้ากัน ลูกหนึ่งนี่น่าจะเกือบตันละมั้งครับในดูความรู้สึกผมนะ ถึงตันไหม โอ้ย มาแล้วมาแล้วครับกิ่งมาแล้ว ครับคือคนก็คิดได้เนาะว่าเอารถมาทำเอาใบอ้อยมาทำเป็นก้อนได้เนาะ เดี๋ยวเราเดินไปหาพี่เขาก่อน ขออนุญาตรีวิวพี่ก่อน คนนี้ก็เก่งเนาะ คิดได้ยังไง เดี๋ยวผมพาไปดู การทำงานมันนะครับ ขออนุญาตเลยนะ ขออนุญาตอัดวิดีโอเลยนะป้า ขออนุญาตเลยวิดีโอเลยนะไม่เคยเห็นมันทำงานจังเทียอันเชียงกันเนี่ย ให้ไผ
ให้เถ้าแก่ครับ
อันนี้ของแก้ฟ้าสุกแล้วแก้
เถ้าแก่อยู่บ้านโศกครับ
น่าจะเล่น โอ้บางสุก <laughs> ส่อง YouTube ส่อง YouTube ลง YouTube ไปกันเลย นะครับ โอ้เราต้องไปอยู่ทางนู้นครับลมมาทางนี้ เอา มันแค้นไหมครับมันไม่แค้นนะ นี่ครับ โอ้ย มาอย่าห่างเด้คนเมืองหนาวมาถ่ายรูปกันเลย <laughs> เอาแรกๆมันเหมือนมันจะแค้นนะครับเดี๋ยวดูเราดูไปก่อน แต่เมื่อกี้นี่วิ่งไวมากเลยนะ ครับข้างหลังเป็นสายพานครับทุกคน ข้างหลังเป็นสายพาน เอา ไปแล้วทีนี้ เอา โว้ว มันดูดขึ้นไปเลยครับทุกคนครับนะ มันดูดขึ้นไปเลยนะ ข้างหลังไม่เหลือใบเลยนะ ทุกคนข้างหลังไม่เหลือใบเลยนู่น ข้างหน้ามีใบจะกองเรียงกันไว้แล้วครับ โอ้ ขึ้นแน่นอนเถอะวะ แล้วเรามาดูกันนะครับว่ามันจะได้ประมาณเดียวกันไหมร่องหนึ่งมันได้เต็มก้อนเนี่ยมันจะใช้เยอะไหมฮะเต็มก้อนแล้วครับ เต็มก้อนหนึ่งแล้ว ทุกคน โอ้โหแน่นอนว่ะ แก้วโอ้ย ข้างในเป็นอย่างนั้นครับ เรามาดูกันอีก ระยะยาว นี่ครับระยะห่างน่าจะเป็น ประมาณ100กว่าเมตร ต่อก้อนนะครับ นี่ต่อก้อนหนึ่ง เอ๊ะเราก็ไม่เคยเห็นมันทำงานสักที ไอ้เครื่องอันแบบนี้ แปลกดีเหมือนกันครับทุกคน เดี๋ยวผมจะพามาดูว่ามันจะใช้ความยาวของร่องประมาณไหนเต็มก้อนหนึ่งนะครับ ไปแล้ว โอ้ เอาโอ้ โอ้ โอ้โห แจ๋วโอ้โห ครับ ไปกันต่อครับ เอ๊ะ มันทำงานไวใช่ปะ โอ้ตอนแรกๆเนี่ยเหมือนมันจะสร้างก้อนก่อนนะครับเหมือนจะช้าหน่อยนะ ตอนแรกจะไม่ไว พอเข้าที่เท่านั้นดูพี่เขาจะวิ่งนะครับมาเดี๋ยวเข้าที่แล้วไปละ เอ๊ะมันทำงานแบบนี้เองเนาะ ได้อีกแล้ว นี่ครับระยะนี้มาตรฐานครับจากก้อนนั้นมาก้อนนี้มาตรฐานเลย ประมาณ 120-130 เมตรประมาณนั้น ต่อก้อนนะครับของสองแถวอ้อยครับ เอ๊สุดยอดเลยครับ นะ มาแล้วโอ้โหก้อนนี้สวยงามเลย มันไม่ธรรมดาครับทุกคน ไม่ธรรมดาเลย เฮ้เครื่องนี้ สำหรับใครที่อยากจะดูการทำงานมันนะครับทุกคน เขาเรียกเครื่องปั่นใบอ้อยนะครับเห็นเขาพูดกันแบบนี้ ชื่อเขาเรียกกันหลายๆเจ้าเครื่องปั่นใบเหมือนกันโอ้โห นะ มันดังเหมือนมันจะพังนะครับตอนแรกอ่ะ นี่ครับฟังครับเนี่ย มันจะเป็นอย่างนี้ตอนแรกนะครับ เฮ้ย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  จะพังเลย <laughs> เฮ้ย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  มันแช่นครับมันแช่น สงสัยมันแช่นครับ ไปละไปละโอ้โห กินยากขึ้นกันแล้ววะ โอ้ ของแท้วะ โอ้ทำงานดีมากเลยครับทุกคน เครื่องนี้ยังใหม่ๆอยู่นะครับ สภาพเครื่องยังใหม่ๆอยู่เลย น่าจะปีนี้ปีที่2แล้วมั้ง ไม่2ก็3นี่แหละ2นี่แหละมั้ง มันยังใหม่ๆอยู่ครับ เพราะว่าปีก่อนนี่ ปี3ปีที่แล้วยังไม่มีเครื่องแบบนี้ มันจะไปเล่นกันเอา2ปีที่แล้วนี่เองนะครับทุกคน เพราะว่ามันขายได้ราคา นะครับมันขายได้ราคาด้วย น่าจะเป็นโรงงานไฟฟ้าหรือโรงงานอ้อยที่เขารับซื้อคืนนะครับเห็นเขาวิ่งส่งโรงงานไฟฟ้าส่วนมาก ว้าวโอ้ ขายได้ทั้งกระใบเลยอ้อยนี่ไม่ขาดทุนนะครับ คือว่าแต่ก่อนเขาจุดทิ้งเนาะ สุดยอดครับสุดยอดถือว่า คนนี้คิดได้ทุกอย่าง อ่ะเต็มแล้ว เราจะดู การทำงานมันก็ถือว่าโอ้ แล้วเชือกมันอยู่ตรงไหนเนี่ยเราจะขอดูเขาอยู่ครับเชือกมันมีเชือกนะครับ มันมีเชือกด้วย เนี่ยเดี๋ยวผมจะพาดู นี่ครับทุกคนมันมีเชือกด้วยนะ นี่ มันมีเชือก สำเร็จรูปมันเลย ทำงานคนเดียวครับ ทำงานคนเดียวได้เลยตัวนี้ เนี่ยตอนแรกครับตอนแรกเราดูตอนแรกอ่ะ เขาจะช้าหน่อยพี่เขาจะช้าหน่อยเหมือนกับสร้างก้อนก่อน โอ้ ว้าวเลยครับพูดเลยแหละพูดว้าวเลยแหละ <laughs> ไม่มีอะไรจะแพ้มนุษย์มนุษย์ไม่มีอะไรชนะได้ <laughs> โอ้ ก้อนนี้ได้เยอะเลย ว่าราคามันอยู่ประมาณไหนนะครับเดี๋ยวจะถามเขาดูว่าเขารู้ไหม พี่คนนี้ไม่รู้ว่าเขาเป็นพนักงานหรือเป็น เฒ่าแก่เองเลยนะครับเรายังไม่ถามเขา เราดูอีกก้อนหนึ่งแล้วพี่ผมถามเขาเลยว่า ราคามันประมาณไหนนะครับเดี๋ยว ว่าแล้วก็สภาพนี้ใช้มาแล้วกี่ปี ไอ้เครื่องปั่นใบนะครับ ส่วนตัวหัวนะครับเป็น M9540 นะครับตัวหัวลากก็รถคูโบต้านะครับรถไถ เสียงดังเพาะเลยครับ ตัวนี้ เสียงจะเลยนะครับ จะเลยนะครับ โอ้เต็มแล้ว โอ้ ไป พี่ ถามนะครับ
ครับ
ราคาเครื่องมันพันเท่าไหร่ก่อน
มาได้เหรอครับ
เครื่องมันราคาพันจากบาท
ก็ตัวนี้มัน180,000ของเป็นของมือสอง
โอ้ มือสอง
ครับ
สัญลักษณ์มันตัวนี้เล่นปะนิ้วเล่นปะ
งานครับ
180,000เป็นมือสอง แล้ว มันเป็นมือสองเนาะมองไงผมนึกว่ามันเป็นมือหนึ่ง
ถ้าว่ามือหนึ่งมันก็6-7 แสนอยู่แล้ว
อู้ ราคาแพงนะดูเลย
แพง
รถของให้เจ้าเองหรือเจ้าเป็นพนักงาน
เป็นพนักงานครับ
อธิบายตรงฟังเลยพี่อันเสียกมันมาได้จังไงเพราะว่าอันนี้เห็นลง YouTube ไอเสียกมันมาแบบไหน
โอ้มันมีตัวโรยอยู่ตัวครับ
พี่
มันเป็นตัวโรยอยู่
โอ้ยพี่เลยทุกคนมันมีเชือกเห็นเชือกอยู่ตรงนี้
เชือกมันมีคอเชือกอยู่ข้างใน
เดี๋ยวให้พี่เขาเปิดให้ดู นะครับ พี่เขาเป็นพนักงานมือโปรนะครับมาคนเดียวโอ้ มันเป็นก้อเชือกแบบนี้นะครับนี่ ไอเราไปดูตอนแรกผมไม่เคยรีวิวพี่ ผมนึกว่ามันจะพันแค่ไป เอ๊ะมันทำไมอยู่เนาะ
มันก็มีได้มัดพร้อม
มันพันไปเรื่อยๆมันบ่
แม่นครับ
ถ้าเริ่มต้นเล่นบ่
แม่นบ่ครับมันเต็มก้อนมันต้องเต็มก้อน
ฮะ เต็มสักวันมันจะพันเอง
แม่นครับเราก็โรยได้ไปเดี๋ยวมันก็ดึงเอาของมันเอง
อ๋อ ครับทุกคนก็คือมันเต็มตอนที่เขาเบรกแหละที่เขาเบรกมันจึงจะปั่นที่สร้างเองบ่ตัวนี้ หรือว่ามันที่อัตโนมัติเอง
บ่เราก็กดปุ่มคือกันครับ
อ๋อกดปุ่มให้มันหมุนนั่นละปล่อยเสียกไปอ๋อครับ
แม่น
ก็คือมามันเต็มก้อนแล้วพี่เขาจะมีปุ่มกดจอดที่เขาจะจอดหมุนนะปุ้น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  ต้องเข้าใจด้วยเนาะ
แม่น
ไม่ใช่ว่าจะปั่นเพราะว่าตอนแรกมันเหมือนมันไม่กินก้อนเนาะพี่เนาะ
มันก็ระบบมันก็หลายคือกัน
<laughs> มือสองนะครับ มือสองราคาประมาณแสนกว่าบาทเนาะที่150,000นู่นเลยครับทุกคน ถ้าเอาจริงเราก็ต้องชำนาญด้วย เพราะว่าเครื่องแบบนี้อันตรายนะพี่เนาะ คือว่าต้องรู้จักการใช้งานด้วย
แบบฟังเร็วคือกันคันผู้บ่เข้าใจ
ก็ เถ้าแก่ไหนพี่เถ้าแก่ไหน
เขาแก้ดีครับ
เถ้าแก่ดี ว้าว บ้านโศกลูกไก่นานะใช่ไหมพี่เนาะ เคยหน้าผมไหม
บ่ครับ
<laughs> ไม่เคยเห็นหน้าผม โอเคนะครับผมเดี๋ยวแป๊บหนึ่ง